แสงเอ่ยแสงทองฉายส่องแดนฟ้าแฝงอยู่กับหมู่เมฆาตื่นตายามรุ่งอรุณ
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 38 บริหารงานโดย ดร.กิติพงศ์ พิพัฒน์ศิวพงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 38 กำกับดูแลส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการศึกษาในระดับมัธยมศึกษา มีโรงเรียนในความรับผิดชอบ 47 โรงเรียน สุโขทัย 27 โรงเรียน ตาก 20 โรงเรียน มีนักเรียน 39,637 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา 2,428 คน ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน 5 กลุ่มสาระวิชาหลัก ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเพิ่มขึ้นทุกวิชา เมื่อเปรียบเทียบกับปีที่ผ่านมา ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 6 เพิ่มขึ้น 3 วิชา นโยบายการปฏิรูปหลักสูตรการศึกษาทุกระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 38 นิเทศ ติดตาม และวางแผนงาน การส่งเสริมพัฒนาร่วมกับกลุ่มเครือข่าย สาระการเรียนรู้ และกลุ่มส่งเสริมประสิทธิภาพการจัดการศึกษา จัดกิจกรรมการเรียนการสอน คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ เพื่อส่งเสริมกระบวนการคิดวิเคราะห์ การส่งเสริมกิจกรรม การจัดการเรียนการสอน ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ด้านการสื่อสาร และเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน นโยบายการปลูกฝังคุณธรรมและจิตสำนึกประชาธิปไตย จัดทำแผนการขับเคลื่อนการพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ สู่สถานศึกษา พัฒนาผู้บริหาร ครูให้มีความรู้ความเข้าใจ ตระหนักเห็นความสำคัญ สามารถบริหารจัดการ สนับสนุน ส่งเสริมการพัฒนาผู้เรียน ให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตร จัดกิจกรรมสนับสนุนส่งเสริมให้นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตร อบรมลูกเสือเพื่อเศรษฐกิจพอเพียง จัดค่ายเยาวชนสร้างสรรค์พัฒนาคุณภาพเด็กไทย รับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม จัดประชุมเชิงปฏิบัติการ การขับเคลื่อนปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง การประเมินสถานศึกษาพอเพียง นโยบายเตรียมความพร้อมสู่ประชาคมอาเซียนดำเนินการประชาสัมพันธ์สร้างความตระหนักในการเตรียมความพร้อมสู่ประชาคมอาเซียนและประชุมครู 100% โดยถือเป็นจุดเน้นที่ต้องดำเนินการอย่างเร่งด่วน สนับสนุนให้ผู้บริหารสื่อสารโดยใช้ภาษาอังกฤษและครูสื่อสารกับนักเรียน จัดสรรงบประมาณให้กับโรงเรียนในการส่งเสริมการพัฒนาหลักสูตรอาเซียนบูรณาการเข้าไปในกลุ่มสาระการเรียนรู้ สถานศึกษาในสังกัดบางแห่งมีการจัดการเรียนการสอนภาษาต่างประเทศเช่นหลักสูตร EP จำนวน 3 โรงเรียนคือสรรพวิทยาคมสุโขทัยวิทยาคมอุดมดารุณีหลักสูตร MEP จำนวน 2 โรงเรียนคือตากพิทยาคมและสรรพวิทยาคม ส่งนักเรียนเข้าค่ายภาษาอังกฤษทั้งในและต่างประเทศ สถานศึกษาจ้างครูต่างชาติมาสอนภาษาต่างประเทศซึ่งสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 38 มีครูต่างชาติจำนวน 52 คนที่สอนวิชาภาษาอังกฤษจีนพม่าเวียดนามฝรั่งเศส นโยบายการแก้ปัญหายาเสพติดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 38 ได้ดำเนินการจัดทำโครงการ 1 ตำรวจ 1 โรงเรียนได้ MOU ระหว่างโรงเรียนกับสถานีตำรวจท้องที่อยู่ใกล้กับโรงเรียนเพื่อช่วยป้องกันและแก้ปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา ดำเนินการจัดทำโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขติดตามการดำเนินงานการดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้พ้นภัยยาเสพติด โครงการ To be Number One มีโรงเรียนในสังกัดได้เข้ารับการประเมินคัดเลือกสถานศึกษาโครงการสถานศึกษาป้องกันยาเสพติดดีเด่นได้รับโล่เชิดชูเกียรติโครงการสถานศึกษาป้องกันยาเสพติดดีเด่นจำนวน 5 โรงเรียนคือโรงเรียนผดุงปัญญาโรงเรียนไกรในวิทยาคมโรงเรียนทุ่งเสลี่ยมชนูปถัมภ์โรงเรียนพบพระวิทยาคมโรงเรียนบ้านไร่พิทยาคม นโยบายการส่งเสริมและสนับสนุนการวิจัยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 38 ได้จัดทำโครงการพัฒนางานวิจัยสำหรับครูผู้สอนเพื่อพัฒนาผู้เรียนตามจุดเน้นสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานมีผลการใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนสู่สังคมแห่งคุณธรรมภูมิปัญญาและการเรียนรู้ที่มีต่อความรับผิดชอบการทำงานร่วมกันและความใฝ่รู้ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนสุโขทัยวิทยาคมมีงานวิจัยในชั้นเรียนของครูที่จัดทำในจังหวัดสุโขทัย 73 เรื่อง จังหวัดตาก 77 เรื่อง นโยบายการผลักดันการปฏิรูปการเมืองเพื่อให้มีรัฐธรรมนูญของประชาชน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 38 ส่งเสริมสนับสนุนให้สถานศึกษาจัดทำโครงการสภานักเรียน ประชาธิปไตยในโรงเรียน เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจในระบอบประชาธิปไตย จัดการแข่งขันตอบปัญหารัฐสภา การบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ความโปร่งใส ไม่มีการทุจริตคอร์รัปชัน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต 38 ดำเนินการประชาสัมพันธ์ รณรงค์ สร้างความรู้ความเข้าใจแก่ครู และบุคลากรทางการศึกษาในนโยบาย เช่น จัดทำคู่มือเบิกจ่ายเงินของสถานศึกษา จัดอบรมหลักสูตรการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ โดยวิธีทางอิเล็กทรอนิกส์ EGP จัดอบรมเชิงปฏิบัติการให้ความรู้เกี่ยวกับวินัยเบื้องต้นสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเพื่อให้มีความรู้เกี่ยวกับกฎหมายที่เกี่ยวข้อง งบประมาณให้เป็นไปตามระเบียบพัสดุ นโยบายการพัฒนาคุณภาพครูอาจารย์สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 38 ได้รับงบประมาณสนับสนุนการพัฒนาครูจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานตามกลุ่มสาระการเรียนรู้และพัฒนาตามความจำเป็นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาส่งผลให้ข้าราชการครูในสังกัดมีทักษะและเรียนรู้วิชาการสอนที่หลากหลายสามารถนำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนให้นักเรียนมีความรู้และมีประสิทธิภาพส่งผลให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น จากผลการดำเนินงานที่ผ่านมาได้สนับสนุนให้โรงเรียนร่วมกิจกรรมศิลปหัตถกรรมที่เมืองทองธานี ด้วยความมุ่งมั่นในการทำงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานักเรียนตลอดจนความร่วมมือจากทุกภาคส่วนส่งผลให้นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองและรางวัลอื่นๆเป็นความภาคภูมิใจของครูและบุคลากรทางการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 38
ได้ดูหมู่ปูชนีศิลาจารึกคุณรามมรดกของโลกเป็นโชคแห่งชาวสยามสุโขทัยให้คำนิยามรุ่งอรุณแห่งความสุขเอ่ย